มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่ผู้ใจบุญโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นซื้อไว้แล้วสองคู่นะคะ ซื้อเลขไว้สองตัวสองคู่ฝันว่าได้กินผลไม้ฝันว่าคนหามลงหามศพนะคะ หามศพเขาในบ้านนะคะบ่มีโลงนะคะ หามศพผู้เฒ่าเขาในบ้านนะคะ เลขที่แม่เราซื้อไว้นะคะ เป็นเลขตัวใดเลขบ้านเป็นเลขตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้า
ว่านแม่โทรหาหนูขอโทษหลายๆเด้อค่ะหนูบ่ได้โทร้กลับ
โอ ยแม่ฝันเลยสองสามมือแม่ฝันดีจักที่ฝันดีฝันลายฝันบักเขาหามศพเขาเฮียน
ค่ะ โอ้ยฝันดีค่ะ
อันเริ่มแรกเนาะแม่ว่าที่เว้าให้นนทิยาฟังอะตอนตอนที่โทษอะที่เว้าให้ฟังแต่
ค่ะ
อันเริ่มแรกอะเมื่อแม่บ่ฮู้ว่าแม่ไปไสไปละเป็นเฮียนแม่คือยังบ่แม่นเฮียนแม่แล้วก็เฮียนแม่ไงนกน้อยอุไรพรตรงขาม
ค่ะ
วันนี้เลี้ยวออกไปตรงเดินเพิ่นก็เลยสี่บอกว่า ตรงนั้นที่เป็นต้นกรุงตรงนี้ที่เป็นต้นไทรแล้วทางลงไปเป็นทางไปเมี่ยงบาดาลอันพญานาคคณะว่านั่นน่ะในความฝันแม่ไข่แม่ได้ได้ฝันยาวแถวนี้จ้า
ค่ะ ค่ะ
กินยาพี่ๆแล้วก็นอนแต่เว้นละยาวจนหอดหกโมงเลยจ้า
ค่ะ
บานี้พริบตาเดียวจากมาแต่ทางใดแม่ก็ย่างที่กลับบ้าน แต่ว่าเฮียนหลังนั้นที่แม่อยู่กับตรงข้ามกับแม่ใหญ่นกน้อยน่ะ คือจังแม่นเฮียนเจ้าของคือถือว่าแม่นเฮียนเจ้าของจังซี่แม่จ้า
ค่ะ
แต่ฮู้ว่าตรงข้ามนี่เฮียนแม่ใหญ่นกน้อยจ้า มันนี่พริบตาหนึ่งแม่ได้ย่างกลับบ้านย่างมา เอาพ่อต้นบักเขียบ พ่อต้นบักเขียบโดกโดกมีแต่หน่วยแต่ว่าใบบ่มีแม่กำลังสิปิดเอาบักเขียบมีผู้เฒ่ากับเด็กน้อยมาหามไปว่าบ่ให้เด็ดบ่ให้กินบ่ให้เอา
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้แม่ก็คุ้มสิเด็ดเอาบัดนี้มีผู้เฒ่าผู้หญิงคนหนึ่งก็เลยว่าเพิ่นบ่ให้เดี๋ยวแม่สิให้เองเพิ่นเลยปิดบักเขียบหน่วยบักจ้อยมาให้แม่กินแม่กินดูว่าสั่นกินบักเขียบสุกน่ะ
ค่ะ
บัดนี้พ่อกินบักเขียบสุกแล้วก็เลยบอกยายคนนั้นว่าที่กลับบ้านยายคนนั้นแม่ก็บ่เคยเห็นหน้าจักเที่ย
ค่ะ
แม่ก็เลยสิย่างกลับบ้านพริบตาเดียวแม่มาฮอดบ้าน มาฮอดบ้านนี่ คือจังแม่นบ่เป็นบ้านเจ้าของคือจังมึงจะเหนือคือเป็นบ้านเจ้าของเพราะว่าหน้าบ้านมันบ่มันมันมันบ่แม่นแม่นเป็นเป็นห้องทางลึกสมัยเก่าแม่จ้า
ค่ะ
มันเป็นห้องทางลึกสมัยเก่าแม่ก็อยู่ในบ้าน ลูกมีแต่ว่าลูกใหญ่เบิดแล้วล่ะแต่ว่าตอนในฝันน่ะลูกเป็นเด็กน้อยกันเบิดแม่จ้าเล่นอยู่ในบ้านกันเบิดเนี่ยเล่นอยู่ในบ้านลูกเป็นสาวอายุหลายแล้วก็เป็นเป็นเด็กน้อยกันเบิดแม่จ้า
ค่ะ ค่ะ
เล่นอยู่ในบ้านบัดนี้ แม่ก็นั่งอยู่ในบ้านแม่เหลียวไปคนหลายหลายอยู่หน้าบ้านแห่กันมาแตกตึมตึมเนี่ยคนซุ่มนั่นแม่ก็สิบ่เคยเห็น แม่บ่เคยเห็นดอกบัดนี้เพิ่นพ่อแม่ย่างไปว่าแม่นี่หยังกันบัดนี้หามศพมาให้เจ้าว่าซั่นว่าน่ะ
ค่ะ อืม
แม่ก็เลยว่าสิหามมาได้จังไดมันอันทบใจเอามาให้ข่อยได้จังไดข่อยบ่เอา เพิ่นบอกว่าให้เอามาบ้านยายน้อยน่ะแม่ก็เลยตอบไปว่ายายน้อยมันมีหลายคนแม่เลยวาจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าน้อยนี่ล่ะบ่แม่นบ่แม่นเอาขึ้นเอาขึ้นแม่เลยวาจั่งซี้บัดนี้ลูกอยู่ในบ้านลูกอยู่ในบ้านก็ย่านศพย่านพากันแล่นหลบแล่นลี้ย่านศพแม่ก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาขึ้นไปบ่เอาเอาขึ้นไปเพิ่นเลยว่าบ่เพิ่นก็เลยย้ำอีกว่าเพิ่นสั่งมาว่าเอามาบ้านยายน้อยแม่ก็เลยตอบไปว่ายายน้อยมันมีหลายคนบ่แม่นน้อยนี่แท้เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นสั่งมาน้อยนี่อะไรบ้านน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
บัดนี้พากันบ่ฟังพ่อแม่เว้าเด้ลูกก็ย่านพ่อลูกว่าเพิ่นหามศพเข้าบ้านแต่ว่าศพนี่บ่แม่นโลงเด้จ้ะเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง
ค่ะ
เพิ่นห่อเอาเพิ่นห่อเอาแตท่วงข้อลงไปโตมัดไว้แต่ว่าหัวนี่ยังอยู่หัวนี่บ่มัด
อืมเฮ็ดเป็นตาย้าน <chuckles> เฮ็ดเป็นตาย้านเนาะ
แม่ก็เลยไปจับเบิ่งเออ อ่าแม่ก็เลยไปหันเบิ่งเอ้าแม่ไงอันนี้คือคุ้นๆทั้งหูจักทั้งสิบ่หูจักคือเป็นคุ้นๆแม่ก็เลยวาจั่งซี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ไปบ่ต้องฟังเสียงเล่าดอกหามศพเข้าบ้านว่าซั่นว่าน่ะ
ค่ะ
หามเข้ามาพริบตาหนึ่งศพมาฮอดบ้านแล้วศพศพมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้บัดนี้ศพก็อยู่ตรงประตูบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าแม่จ้ะศพเพิ่นวางไว้คันเฮาเฮาสิย่างออกประตูมันสิอยู่ซ้ายมือคันเฮาสิย่างเข้ามันอยู่ขวามือแม่จ้ะตรงกับบ้านเลขที่ศพก็วางไว้แต่ว่าบ่ใส่โลงแต่ว่าเอาผ้าคลุมไว้ช่วงนี้เอาผ้าคลุมไว้แต่ว่าบ่ได้ใส่โลงแม่จ้ะมีผู้เฒ่าสามคนนอนเฝ้าพริบตาหนึ่งอีกเป็นจัดคืองานศพธรรมดาแม่จ้ะเป็นว่างที่ให้พระถือสวดที่หยังจังซี่แม่จ้ะเนี่ย
อื ม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ลูกลูกของแม่เป็นเด็กน้อยย่านหลายย่านศพแม่ก็เป็นธรรมดาแม่ก็บ่ย่านแม่ก็เลยว่ามาขอเบิ่งศพแน่ก็เลยว่าจั่งซี้มีผู้เฒ่านอนเฝ้าสามคนแต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้คือพระที่มาสวดไงจ้ะแม่ก็เลยบอกว่าเอ้าคันศพมาแล้วใส่ผู้ละที่บวชจูงแม่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้พอหันไปรถมาส่งเด็กน้อยสามคนเด็กน้อยกับผมทั่วเกียนเกียนนุ่งโจงกระเบนสีดำเรียนเขาเฮี้ยนแม่แม่เสด็จเติบขึ้นแม่จ้ะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็มานั่งคิดมันเป็นบ้านเลขที่หรือที่เอาผู้เฒ่าตายเป็นศูนย์เนาะแม่ก็เลยว่าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้าแม่เลยว่าผู้เฒ่าตายผู้เฒ่าก็เป็นเก้าแม่ก็เลยว่าเก้าศูนย์ห้าแม่จ้ะ
ค่ะ อ๋อ ตีเป็นเก้าศูนย์ห้า
อัน เพราะว่าผู้ยิ่งผู้เฒ่าตายแล้วตายคือศูนย์ผู้เฒ่าคือเก้าบ้านเลขที่แม่ศูนย์ห้าแม่จ้ะ
อืม
หนึ่งศูนย์ห้า แม่เลยตีใส่แบบนี้ก็เลยว่ากับตาตาจะเอาหนึ่งศูนย์ห้าหรือจะเอาเก้าศูนย์ห้าแล้วก็เลยว่าเอาเก้าเพราะว่าอย่างอันผู้เฒ่าตายก็เป็นศูนย์บ้านเลขที่เฮากับหนึ่งศูนย์ห้าผู้เฒ่าละเก้าศูนย์ห้าแล้วว่าจังสี่เลยกับตัวกันก็คือหนึ่งศูนย์ห้าจ้ะ
อืม อืม
ย้ำเลยจ้ะเพราะว่ามันสิเป็นแบบนี้
เน้นเก้าศูนย์ห้ากันหนึ่งศูนย์ห้า
จ้าแล้วก็ตัวเลขเลขที่สองก็คือกันศูนย์สี่จ้า
กันศูนย์สี่
จ้าที่เน้นๆน่ะคือศูนย์ห้าละจ้า เพราะว่าบ้านเลขที่ศูนย์ห้าเพิ่นหาเพิ่นหามศพเข้าบ้านเลขที่มันมันนอน
กัน กันศูนย์สี่
อันนอนตรงตรงบ้านเลขที่พอดีไหมจ้ะเนี่ยบ้านเลขที่แม่อยู่หน้าบ้านแล้วก็เอาศพไว้ในตรงบ้านเลขที่ไหมจ้ะ
แม่ผู้เฒ่าตายนี่ถ้าตีประโยคนึงมันคือศูนย์เก้าได้แม่
แม่ก็ว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ห้าเพราะบ้านเลขที่ศูนย์ห้าแม่จ้ะ
อืม
แต่ว่าแม่ก็ตีศูนย์เก้าอยู่มันจะเอาศูนย์เก้าใส่น้ำจ้ะ
จ้าศูนย์เก้าลงลงอยู่
เพราะว่าแม่ว่ามันบ่แม่นแม่มันมันบ่แม่นบุญจ้ะมันเป็นเป็นลางจ้ะ เพราะว่านอนอยู่ลางนี่จ้ะ
อืมอืม
แม่คิดว่าศูนย์เก้าหรือศูนย์ห้าเนี่ยแล้วศูนย์สี่ตัวกันเนี่ยคือว่าอยู่ลางนี่จ้ะแม่กันไว้คือดอกศูนย์สี่จ้ะ ที่ที่ทอเอาทอกันคือศูนย์เก้ากับศูนย์ห้านะจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งผู้หนึ่งแม่จ้ะผู้เฒ่าเดี๋ยวหัวงอกได้จะตายอ่ะ
อืม สรุป
แม่หามไว้กับบ่ฟังแม่จ้ะหามเขาเฮี้ยนกับตรงบ้านเลขที่แม่เลยแม่จ้ะ
อืม สรุปว่าเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่คะแม่
จ้ะโค้งสุดท้ายจ้ะ
แม่ผู้ใจบุญโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดฝันว่าเขาเจ้าหามศพเข้าบ้านผู้เฒ่าตายเลขบ้านนี่เป็นหนึ่งศูนย์ห้า ถ้าตัดออกมามันจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าผู้เฒ่าตายนนทิยาตีเป็นศูนย์เก้าก็เลยลงศูนย์เก้าแต่ว่าแม่ว่า
จ้ะ
ให้ให้เน้นเลขสามตัวคือเก้าศูนย์ห้าตัวกันคือศูนย์สี่ตรงกันบ่คะแม่
จ้ะ จ้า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 
อืม
เพราะว่าลักษณะนี้ต้องมีโชคแม่จ้ะแม่ก็ฝันดีมาตลอดฝันดีมาตลอดแม่จ้ะ
คันคันสิตีอีกประโยคนึงคือคือบ่ตีใส่ว่าผู้เฒ่าตายนั่นหมายถึงว่าหามศพเข้าบ้านหนูว่าเร่งเลขบ้านเต็มๆนะแม่
แม่ก็ว่าจังซั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเข้าบ้านแม่จ้ะ
อืมเข้าบ้านมันก็เน้นเลขบ้านแต่ว่าคันสิประโยคนึงผู้เฒ่าตายมันก็ศูนย์เก้า
อันแม่หามไว้ว่าว่าคนชิงแม่ว่าแม่ว่ายังคนชิงลูกอยู่ อันเป็นทางเลือกได้จ้ะบ้านแม่มันเป็นถนนตั้งจิตเนาะแต่ว่าเพิ่นสิหามาส่งมันเป็นถนนเกิดลูกเป็นคือทางเลือกแม่จ้ะ
อืม จ้า ค่ะ
แล้วคนเต็มแต่ว่ารถที่มาส่งนี่มันเป็นรถคือรถอีแต๊กแม่จ้ะ
อืมรถ
คือรถอีแต๊กสมัยเก่ามานี่
รถสมัยเก่า
จ้ะคนนางอ้อมอ้อมมานี่เพิ่นก็ห่อตัวไปตรงกลางเพิ่นสิหามลงแม่ก็หามไว้ว่าบ่ให้เอาลงเพราะแม่ย่านแม่ บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามีคนสั่งมาว่าเอามาบ้านยายน้อยแม่ก็เลยว่าน้อยมันมีหลายคนเพิ่นก็เลยบอกว่าน้อยนี่ละเพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม อื
แม่ก็ไล่เพิ่นขึ้นเพิ่นก็บ่ขึ้นเพิ่นบอกว่าให้มาส่งยายน้อย
ม
น้อยนี่ละเพิ่นก็ว่าจังซี่แม่จ้า
แม่ได้ซื้อเลขไว้อยู่บ่คะ
แม่ซื้อแล้วจ้า
ซื้อตัวใด
แม่ซื้อศูนย์เก้ากับศูนย์ห้าจ้า วันที่มาฝันนะซื้อเลขศูนย์เก้ากับศูนย์ห้าพ่อแม่มักแม่จ้ามัก
อืม
แล้วก็มาแต่แม่ซื้อหนึ่งศูนย์ห้าตามมาเลขที่เจ้าของแล้วก็มาฝันครั้งแรกแม่โทรหานนทิยาก็เงียบไปแม่ก็เลยโทรอีกมื้อวานนี้
อ๋อ อ๋อซื้อ แม่น หนูว่าสิโทรกลับกับผู้นั้นผู้นี้โทรเข้าหนูเลยลืมเลย
แม่ก็เลยเอาอีกว่าน้อย้ำอีกว่าน้อเฮ็ดจังไดเนาะแม่ก็เลยย้ำเมื่อวานนี่จ้ะ
อ๋อ เลขเลข เลขที่ซื้อไว้มีศูนย์เก้ากับศูนย์ห้าก่อนจะฝันว่าเขาเจ้าหามศพเข้าบ้าน
จ้าแล้วว่าตรงกันกับผู้เฒ่าตายจ้า
อืม แม่ มันก็ มันก็ถูกอยู่เดะหนูว่าบ่แม่นเลขแม่ซื้อไว้มันเข้าเต็มเต็มติบ่แม่น <laughs>
จ้า จ้าแม่ซื้อแม่ขึ้นมักแนวใดบุนี่จ้าแม่ขึ้นมักแนวใดรู้แม่ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละสองใบแม่จ้า
อืม ซื้อเลข
แม่ก็เลยมาฝันมาฝันไงจังที่แม่เรามาเลยจ้าเรามาจังซี่แหละจ้า
อืม
กับผู้เฒ่าผู้เฒ่ากับแบบผู้เฒ่าก็เอาบักเขียบให้แม่หน่วยหนึ่งเนาะ
จ้าแล้วก็
แม่ก็เลยว่าบักเขียบก็เป็นศูนย์แล้วผู้เฒ่าก็เป็นเก้าอีกแม่ก็ความคิดของแม่ดอกแม่แม่ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างเสียจ้า
อืม ถ้าถ้าตามตำราฝันว่าได้กินผลไม้จะมีโชค ตามตำตามตำราในนั้นในหนังสือมันจะว่าจะมีโชค
จ้า แต่ว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วถึงที่มาฝันกินบักเขียบจ้าแม่ไปธุระแม่ก็เลยคิดมากเอ้าศูนย์เก้าก็น่าเฒ่า
แต่ว่า ซื้อ ซื้อเลข ซื้อเลขไว้ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าซื้อแล้วก็ฝันว่าได้กินผลไม้
จ้า
แล้วก็ฝันว่าเขาเจ้าหามหามศพผู้เฒ่าเข้ามาในบ้านบ้านเป็นบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้า
จ้า
นนทิยาตีให้ตัดให้หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าแต่ว่าแม่ว่าอาจจะเป็นเก้าศูนย์ห้าตัวกันคือศูนย์สี่ตัวที่มักตัวที่ชอบตัวที่เน้นที่สุดคือศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าตรงกันบ่คะแม่
จ้า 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 จ้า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 
โอ้ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซีโชคดีแนวทางของแม่ขอให้แม่โชคดีนะคะ
จ้า จ้าให้ที่ทุกคนทุกคน ให้ที่ทุกคนทุกคนโชคดีนะแม่ได้จ้าเด้อน้องที่ยาความเด้อจ้าเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
สรุปแนวทางของแม่ผู้ใจบุญนะคะ เพื่อนฝันสุดยอดฝันอีหลีพี่น้องฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวฝันสมจริงสมจังนะคะ ถามไปถามมาเพิ่นถึงบอกว่าเพิ่นซื้อเลขไว้คือศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านะคะ ซื้อไว้แล้วนะคะ ซื้อเลขไว้ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าถึงมาฝันว่าได้กินผลไม้หรือ กินมักเขียบสุกเนี่ยนะคะ แล้วก็ฝันว่าเขาเจ้าหามศพผู้เฒ่าเขาในบ้านนะคะ บ่มีโลงนะคะมีแต่ศพนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้านะคะ แต่ว่านนทิยาตัดให้สองตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้านี่คือผู้เฒ่าตายนะคะ เพิ่นก็บอกว่าให้เป็นเก้าศูนย์ห้านะคะ ตัวกันคือศูนย์สี่นะคะ เลขที่ซื้อไว้จริงๆมีศูนย์ห้ากับศูนย์เก้านะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่ผู้ใจบุญนะคะ